สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ ขณะนี้ค่ะตุ๊กอยู่บริเวณหน้าแปลงคลอง 12 นะคะธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ขนาด 1 ไร่ค่ะ ตารางวาละ 12,000 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ากว้างก็ประมาณ 62 คูณ 25 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ขนาด 1 ไร่นะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นมากเลยค่ะ ในแปลงนี่ก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีกอไผ่2กอนี้นะคะ ที่ให้ความร่มรื่นภายในแปลงที่ดิน เหมาะสำหรับสร้างบ้านริมน้ำแล้วก็มีศาลาริมน้ำนะคะ จัดสวนสวยๆนะคะ ไว้เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นบ้านพักผ่อนอยู่อาศัยถ้าเป็นบ้านสวนอะไรแบบนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ